ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
คุณซีศิวัฒน์เล่นกับฉันเรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย ฉันเป็นนางเอกของคุณซีศิวัฒน์เรื่องแรกจ้ะ แล้วซีศิวัฒน์ต้องมีซีนร้องไห้ซีศิวัฒน์ก็ไปนั่งทำใจตั้งแต่เช้าเลยนะ มากองถ่ายตั้งแต่ตี 5คือซีศิวัฒน์ทำใจแล้ว ว่าวันนี้เป็นซีนที่ซีศิวัฒน์ต้องร้องไห้ซีศิวัฒน์ก็เงียบไม่พูดไม่จากับใครซีศิวัฒน์ก็นั่งทำใจอยู่ พอถึงฉากร้องไห้ซีศิวัฒน์ก็เค้นเค้นเค้น ก้อยก้อยของโบ แบบปากอย่างนี้เลยนะ แล้วน้ำมูกไหลโบ โบมาแล้วก้อยไม่อยากจะเมาพวกเธอ เดี๋ยวหาว่าฉันมาเมาซีศิวัฒน์อ่ะไม่เอาโอ๊ย สุภาพบุรุษลูกผู้ชาย เธอไปเชิญซีศิวัฒน์มาไลฟ์กับฉันหน่อย ฉันอยากเจอซีศิวัฒน์ฉันอยากดื่มกรึบกับเอมมี่กลิ่นปทุมฉันโอ๊ยฉันไม่อยากเล่าเรื่องฉันเยอะ ฉันถ่ายละครกับเอมมี่กลิ่นปทุมเอมมี่กลิ่นปทุมวันลังสิตฉัน อีซัน ใช่ซันหรือเปล่าเรื่องนั้น ฉันจำไม่ได้ ฉันจำได้คร่าวๆกรึบกันถึงเช้าจ้ากรึบกันถึงเช้า6 โมงเช้าก็กรึบกับซีศิวัฒน์ก็เคยกรึบเขาหาว่าหนูเป็นเจ้าหญิงแล้วเล่นกับเอมมี่เรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะกรึบกันถึงเช้าจ้าเธอ ไม่อยากจะเล่าเลยนะกรึบกันถึงเช้า คือไม่ได้นอนอ่ะ ก็คือ6 โมงเช้าเขานัดก็นั่งกันอยู่อย่างเงี้ย สับพงกสับพงกใจสู้เมื่อก่อนเธอวัยรุ่นก็ต้องใจสู้สิ แว่น ไม่ขายใส่ให้ดู แว่น ใส่ให้ดูไม่ขาย แว่นใส่ให้ดู ไม่ขาย รองเท้า โชว์ให้ดู ไม่ขาย โชว์อะไรอีกดีโชว์อะไรอีกดีกระเป๋าชาแนลมีใครจะเอากระเป๋าชาแนลฉันไหม โชว์ให้ดู ขายดีไหม เอาอะไรอีกดีอะ เอาอะไรอีกดีอะเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน เอาอะไรอีกดี พวกเธอเอาอะไร พวกเธอเอาอะไร เสื้อเด็ก เสื้อลูกฉันยังใส่อยู่เลยพวกเธอ เสื้อลูกฉันลูกฉันยังใส่อยู่เลย เดี๋ยวประมูลไปประมูลมาพรุ่งนี้ลูกฉันไม่มีเสื้อผ้าใส่ หนูอยากได้กระเป๋า ขายลอตเตอรี่แม่คนดูเยอะมากกิ๊บติดผม กิ๊บติดผม กิ๊บติดผมเหรอพวกเธอ พวกเธอฉันจะต้องนอนแล้วนะถ้าฉันจะทิ้งทั้ง10,000คนไปตอนนี้ได้ไหมฉันจะต้องนอนแล้วนะพวกเธอฉันยังไม่ได้ปักตาเลยนะปักตะกร้า พวกเธอฉันปักตะกร้าได้ยัง พวกเธอฉันปักตะกร้าของฉันได้หรือยังเนี่ยฉันมาคุยแบบไม่มีสาระเลยอะกับพวกเธออะแต่ก็ไม่เป็นไรฉันก็สนุกดีนะฉันหายเหงา ฉันหาของก่อนเอาไม้จิ้มฟันฉันไหม มีใครประมูลไม้จิ้มฟันฉันไหม ไม้จิ้มฟันฉันเริ่ม1 บาทมีใครสนใจไหม ไม้แขวนไม่ขายแล้ว 4,000 ใครจะไปขายล่ะ สงสาร ฉันไม่อยากเอาเงินใคร ฉันไม่อยากเอาเงินใคร ไม้จิ้มฟันเอาเหรอ ไม้จิ้มฟันเอาเหรอ เอาไหมไม้จิ้มฟัน เมื่อกี้คุณมากับฝนนะ 4,000 ไปแล้วนะ ไม้จิ้มฟันเอาไหม เอาเหรอ ไม้จิ้มฟันยังจะเอาอีกเหรอ หรือยังไง29 300นี่ประมูลเอาสังคมกันหรือเปล่าเนี่ย ฮะพวกเธอ ไม้จิ้มฟันพวกเธอจะเอาไปจิ้มอะไรกัน ฮะ1 แถม 1ไม้จิ้มฟันคืออะไร พวกเธอนี่ พวกเธอดูก่อน เสื้อผ้าฉันมีเยอะ แต่ยังไม่ขาย แว่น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 เอาแว่นอีกปะ ของขลังอะไรล่ะ ของขลัง เอาไม้จิ้มฟันไปเป็นของขลังเหรอ ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นอันต่อไป ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น ใครชอบอันไหน เฮ้ยทำไมมีสี่ตา อุ๊ย ใส่แว่นสองอันต่างหากล่ะ อุ๊ยทำไมมีสี่ตา อุ๊ย ใส่แว่นสองอัน ต่างหู สีดำ ต่างหู อะไรอ่ะ ประมูลแว่น ประมูลแว่นเหรอ อ่ะประมูล แว่นอันนี้ อ่ะ ประมูลมาใครอยากประมูลเท่าไหร่ก็ประมูลมาคาเรนวอลเกอร์ โอ้ย พวกเธอนี่ พวกเธอฉันไปนอนแล้วนะ ฉันไปนอนได้ไหมอ่ะ ฉันขอตัวไปนอนได้ไหม พี่บีมีเสื้อผ้าพ่อแม่ลูกไหม ไม่มี อ๋อมี เสื้อผ้าพ่อแม่ลูกไม่มี มี คาเรนวอลเกอร์ อย่าเทนะแม่ พวกเธอจะเทฉันหรือเปล่าถ้าฉันปักตะกร้าฉันตอนเนี้ย พวกเธออย่าเพิ่งเทฉันนะ แว่น200อุ้ยแต่ละคนประมูลเอาสังคมกันจริงๆ ลูกเอ้ย แว่นแม่เท่าไหร่ลูกไหม ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน เหงาจริงแหละ ปักอะไรอ่ะ ปักแล้วนะ ปักครีมแล้วนะ ใครจะมาคุยกับฉันเนี่ยฉันไม่คุยด้วยแล้วนะ ปักแล้วนะ ใครจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ ปักก่อน ปักก่อน ปักให้หมด มีแป้ง มีกันแดด มีเซรั่ม ทำไมมันมืดๆวะ อ๋อ ใส่แว่นอยู่นี่หว่า อุ้ย ป๊าด โอ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษความเฉื่อมล้ำของตัวเองด้วยนะคะ